มามามาตำเต้าโอดเลย
ผัก กับ ผักหนึ่งถาด
อืม อืมเข้าเข้าเรื่อง
Chọn chỗ mất hết à.
อืม นี่ให้สุกุลมากก็ดี
เป็นได้
อืม
ได้เว้ย
สวัสดียามแรงเจ้าพี่น้องสุภูสุคนเจ้า
มาแต่งแกนใหญ่
ฮัลโหล
มาดูยายมอนยายมอนเก็บแตงเจ้า
แม่ แม่ ขอเงินแม่วะ
ฮะเอาไปอย่างครับ
ซื้อยาคือเก็บไปตกป่านี่โยนไม่ได้นะเรือขาดไปไหนตกน้ำไปล่ะ
โอ้มาแต่ง
อืมมาแตงเนี่ยเจ้าแตงแตงลูกน้อยๆ
แต่งแกนไงแต่งแกนไง
ไปล้างก่อน
เจ้า
นี่เนาะแกนน้อยก็นี่เหรอน้อยล่ำให้น้อยล่ำ
เด้อ
ไปแตงนี่ปอสารเจ้ากุนเข้ามาดิ
ฮะนี่
น่าลอง
มืออยู่คนดูนี่
อ่ะ
กินได้กินได้กินได้
เจ้ากุนไหนพอละไอ้เนี่ยไง พอมือไปยัน
ป้า ดแต่ละมือเป็นที่เปิดโอดโหลด
ก็บอลมา
ฮะ
หวาน
ไปขุดบอลมา
เออ
อ๋อ
นี่ก็แกนใหญ่แล้วนะเขาต้องรีบเก็บละถ้ามาเก็บมันผูกกับบล้ำละ
เก็บแตงกันนะเจ้า
เก็บไปกิน
อันนี้ปลอดสารนะเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
นี่ก็แกน กินได้เลยกินได้เลยเจ็ดตูดนั่น
แม่แม่มือสวยบ่แม่ แม่มือเป็นโคตร
มันก็ใส่ยา
สวยแล้วแม่ดูกะท้าแล้วก็สวย
อืม อืม
ฮะ
อร่อย
เอาแม่ แม่
อืม
พยาธิ
ฮะ
อย่างก็ครับ
แม่กินพยาธิ
อ๋อ
ฮะพะยา
อ่ะแม่
เออแม่ลืมร่างแม่เจ็ดเชื่อเหรอ
กินเลย เก็บเชียร์แล้วนะกิน
ไปละไปปลูกก่อน
อืม
ไปปลูกต้นนี้แป๊บ
อืมนี่นี่ลูกเจ้า นี่แม่
เก็บเลยเออเก็บเลยกินเลยจะกินก็เก็บเลยตากับไข่หันละ
อืม
ฮะ มาอีก็เอากันเนาะเก็บได้กับสามมาอี เดี๋ยวลกขวางแล้วนะนึกว่ามันจะมันมันง่ายแล้วจะน้อยแล้ว เนาะ
ปลูกไหมเนาะ
ก็ตำเต้าอะไรนี่
มากินกับตำเตา
พอกินก่อนมาอีตำเต้า
โอ้โห เหลือกินเหลือขายแล้วก้าทั้งวัน
เก็บไปท่านน่ะ นี่ก็แกนน้อยเนาะ
อืม
กำลังหาหน่อยนะลูกเนาะ หาหน่อยฮะ แกนน้อย แกนจี้
มีเห็นกว่า
นี่ก็นี่ยายมอนเก็บแล้วจริง แกนน้อยล่ำนี่ก็น้อยล่ำ
ยายบอลเอาไปกินกับอย่างก็ตำเต้ากะ
เต้านะ
ตำเต้ามันแรงมอมอเนาะ
ตำเต้านะพักแหวนเราได้เก็บเดี๋ยวไปเก็บยอด
ไอ้พักแว่นเนาะพักแว่นไปเก็บเรา
ว่าไปเก็บพักแหวนก่อน ไปละพักแหวนกันพอละกินบะเชี่ยงนี่นะ
วันนี้ เมนูวันนี้เป็น ลาบเทาเจ้า ตำเต้านะคนเหนือห้องตำเต้านะเจ้าตอนนี้ยายมอนเอาพักแว่นก่อน
เตากับพักแหวน แต่กี้เก็บไปแล้วอันคือยายพรเห็นมั้ย
เอายอดพักแว่นไปกินกับตำเต้ากันเจ้า เสือเต้าห้องบ่ออกเนาะ มันออกอยู่แต่ป่าพระแว่นนั่นน่ะแม่เนาะ
อืม นี่เขาซื้อมันไปก่อน บ่หันแล้วโอ้ หันพักแหวน หันแล้ว
ผักแว่นนี่ที่ขายดีตอนนี้เป็นใบเนาะใบมันขายดีขนาด บรรยากาศทุ่งนายามแลงนะเจ้าขอบคอได้เป็นชะอมนะเจ้าที่แทงลงปลูกไว้ ตอนนั้นเป็นเป็นห้วย นี่กระท่อมนะเจ้า เรียกหน้าแต่แต่จวนเอาไว้นั่งเล่น
ไปนา แหละ
ลาบกับ เตาเจ้ากี่ปั้นนี่แม่ได้มานี่ สองปั้นจ้ะจะปั้นเดียว
อันนี้แม่พรซื้อมาเช้าบาทเปิ่น
ซื้อมาแต่ได้ เขามาปั่นกะ
ปั่นฮื้อแม่พรเปิ่นเพียฮื้อเช้าบาทน่ะแต่แม่พรเอาของแค่น้อยเดียว พร ฮื้อเขาหลายของแม่พรเอาน้อย
อืม
พรเปิ่นต่างฮื้อแต่ปั้นพุ่นอ่ะ
เตาเตาเตา
อืม
เจ้าเตรียมเครื่องแล้วเจ้าเนี่ย
เป็นเครื่อง เจะเขียนแล้วนะ
ลาบลาบเทาใส่ปลาเจ้าปลาอย่างนี้
ปลาสกุลหา ปลาอย่างหัวปลาลิมค่ะ ปลาลิม เจียวก็กินมัน
เอาแต่เนื้อนะเจ้า
แค่นี้นี่ก็คือแมวเนี่ย ตัวใหญ่ขังเอาตัวน้อยมาใส่ตันเต้า <laughs> นี่หลับเต้า
เป็นห้องก็ตำเต้าเป็นห้องลาบเทาเนาะลาบเทาคนจริงนะเจ้าลาบนะเจ้า
อืม
นี่ขาเนี่ย
พอละมันจะเค็ม เอาลอย ใส่น้ำเย็น ชู มันทอดแล้วใส่น้ำเย็น ใส่นี่กันนี่ เออข่าอยู่ไหนนะตาจ้วนว่าเอาข่ามาขึ้นไหนหมดนะ ข่า ข่า ใส่ถ้วยให้ เตามา กินแล้ว มาจ้า ตำเต้านี่ต้องพริกมันแป้จะตาย นี่พริกก่อน
น้อย
อืมมันนั่นแป้เท่านั้นนะต้องใส่ พริกผง เสียงกระโทรศัพท์
รสนะเจ้า นัว
ใส่
อ่าพอแล้ว เรียบร้อย
เกลือเกลือเกลือ
จะเกลือน้อยมันเค็มละมันจิ้มละกี้
ขึ้นได้อย่าง บัง <laughs> ร้อย
อ่าเรียบร้อยแล้วเจ้า ให้น้องชิมพอแล้ว กินนี่หอมหอมนะ เจ้ามานะเจ้าใครอยู่ใกล้มากินนะเจ้าตำเตานะเจ้า วันนี้กับผักสดๆในสวน เป็นไง
อืมพอแล้วนะเนาะ
อืม เดี๋ยวเรารอคนพร้อมหน้าพร้อมตาเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะเจ้าเนาะ
พอแล้ว
นี่ตำเต้านะเจ้าพี่น้อง โอ้ยสุดยอด
ซื้อผักแว่นก่อน
ไป มาเลยเจ้ามากินข้าวเจ้า โอ้ย
กินมาเสีย
กินมาเสี่ยงเจ้า
มาแข่งดิ
วันนี้มาเจ้ากับข้าว
แข่งผมน้อย
เป็นลาบเทานะเจ้าลาบหมูนะเจ้ามีดิบมีคั่วมีแกงอ่อมเจ้า อ่อมหมูเด้อ
เดี๋ยวก่อนมกเฮ็ด
กินกับผักเจ้านี่
นะ มกเฮ็ดจะได้มันสำหวาน
นี่ผักในสวนเจ้า
ได้
เจ้าหมูเห็ดเผิงเจ้า โอ้ยกับข้าวเล็กเด้อ มามากินข้าวเจ้า นี่โอ้นี่
อ่าผักกับกำกินเยอะแยะ
มามามาตำเต้าอดเลย
ผัก กับ ผักหนึ่งถาด
อืมอืมข้าวข้าวด้วย
ตอนโชมกเฮ็ดอ่า
อืม อืมอืมอร่อย
แล้ว
มาจกกูกินลาบเทา
เต้ามันสู้แล้วเต้ามันจะเต้าดิ้นไหม
ผักผักเยอะ
กินกับผักแว่นเจ้า
ขามันสอบมุ่นใต้โต๊ะเนี่ย
อืม
เออปล่อยมันผักถาดหนึ่งเจ้า
ตัด นี่ให้สุกุลมากครับ
เป็นได้ หอม
มกเฮ็ด
เนี่ย
จางยังกว่าตำเต้า
เอาละเจ้าพี่น้องเจ้าสำหรับคลิปวันนี้แพงก็คงต้องขอฝากคลิปพี่น้องไว้ตัวอีนะเจ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะเจ้าเนาะ
มันมาเรียม
นะ
เนี่ยนะ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
ขาว
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับ
ฮะจะได้เนี่ยขาวมันกัดแข่งกะ
สุกุลสวัสดีค่ะพ่อลูก
<laughs>
สุกุลกินตำเต้า